วันนี้ห้ามน้องเพลงช้านะคะเดี๋ยวน้องดิ่งนะอุ้ยชุดคู่ว่ะบูเราเปลี่ยนชุดดำไหมต้องโตรที่ดีที่สุดนี่คือกฎของการมาลัไค่ะพี่นุ่มได้นายหต้องถูกที่สุดดีที่สุดเท่านั้นเพราะปกติลูกค้ารออยู่นะโโรสองกระปุกค่ะวันนี้เอาไปเลย219บาทจบหนูไม่ต่อและค่ะ219บาทค่ะ ปกติสครับหนึ่งกระปุกนะคะรกาาให้แปดนาทีเลยค่ะวันนี้พี่ศีหนึ่งกระปุกร้อยเก้าสิบเก้าสอง 199, กระปุกนะคะสามร้อยเก้าสิบวันนี้สองกระปุกสองร้อยสิบเก้าบาทค่ะขอขัดได้ไหมอ่ะวันนี้ได้เลยค่ะขอกระลมมั่งไหมค่ะได้ค่ะ,คะนี่ค่ะคุณพ่อใครที่ยังไม่เคยได้ลองใช้นะคะใช้ได้เลยนะคะเดี๋ยวอะะขอ,อน้ําใส่กระลมมุ้งเลยค่ะตัวนี้นะคะใครที่ไม่เคยได้ลองใช้นะ กดได้เลยนะคะไม่ต้องกลัวว่าจะบาดผิวนะคะเไม่ดีวิค่ขอบคุณค่ะขอคุณ่ะาดเลยนะคะสองกระปุกสองร้อยสิบเก้าบาทค่ะเป็นของไลฟ์น้องเจนนี่เท่านั้นนะคะงั้นเดี๋ยววันนี้แปดล้านไปกับงามฟรีได้เลย หมดเลยนะคะทุกคนตัวนี้นะคะ219บาทเป็นสมุดพรนะคะตัวนี้สามารถใช้แทนสบู่ได้เลยนะคะไม่ตอ้องกลัว่าใช้แล้วผิวจะบางไม่บางแน่นอนค่ะตัวนี้นะคะ8ปีแล้วนะคะม,มาเอากาลามังมาตรงนี้เลยค่ะแม่แใช้ง่ายมากเลยค่ะแทนสบู่ได้เลยโอ้ขัดให้ตรงไหนกันนะง่ายเลยนี่มาเดี๋ยวเจนี่จะขัดโชว์เลยนี่นะคะเรา,เราแค่อันนี้นะคะเราก็เหมือนแบบล้ลางน้ำปกตินะคะและะ้วก็พับตะับขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ขัดได้เลย ว้ในตะกร้าคือได้2กระปุก2กระปุกค่ะ219บาทอุ๊ยพี่โอเตยมากี่บ้านคะทำมาแค่หนึ่งหมื่ค่ะโอ้โตอนนี้พันบ้านแล้วนะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขออนุญาตขัดไปฟังเพลงไปเหมือนอยู่สปาได้ไหมเอาวันนี้ขอแบบว่าน่ารัก่ารักหน่อยเพราะว่าน เดี๋ยวตอนนี้ล่าสุดกีตาร์เพียนเจนี่ไม่เคยทำเป็นค่ะพี่ผมขอคุณมากเมืองวิหนุมกะลาทำคอร์สให้ใหม่ฟิวจะเป็นอย่างงี้จะเป็นกลิ่นสมุนไพรฟิวหมอแล้วแบบเข้าสปาเหมือนอยู่ตอนนี้เหมือนอยู่ในอาโรมากี่าร์อาเจียนหลับตาฟังเพลงแล้วขัดีไมคะไม่ดีเลยตาต้องปรับกันอีกนิดเดีย ตัวตนี้นะคะสามารถใช้ได้ทุกวันเลยนะคะ219บาทกดเลยนะคะเอ้ย VIP นะ<อ> <face> ม,มึงมาบ่อยๆนะพี่โอ้ <laughs> สงชิ้นนะลูกค้าได้ร้อยแปดเก้าอุ้ยละคูฟองมา5กดค่ะราคาดีมาก4,000ันบาทแล้วนะจะหมดแล้วนะ ขิวไม่คล้ำดำจากแดดกดได้เลยนะคะตอนนี้น่าจะมีคูปองอยู่หลืรอยแปิบพี่โอมี1นึ่งหมนชุดตอนนี้ออกไปประมาณหกพัชุดแล้วค่ะราคานีมัน้ดไกนัมากม่ก้าเสียงนะใผมไม่กล้าเหมือนกันอกไม่เป็นไล์พี่เป็นไลฟ์ที่แบบเงียบเวลาอยู่บ้านกเหมือนกันมีโอกาสลองเพลงคู่พี่หนุ่มจากเพลงได้ไหม เป็นไงรรเดียวยิคู่ยังอะไรได้บ้างคะอยากร้องกับวิม เราหารีบกดนะคะราคาดีได้ไหมน้าป้าเปลี่ยนฟิลเลยหรอราคุณูกมากมากสั่งทานได้ไหมคะเอาแค่ไหนแต่ว่าอย่าเอาเพราะใครแกมมี่ครับเอานี่แกมมี่ไหมคะไอสแกมมีจริงจริงยังว่าจะมาไลไรอยู่นะพี่ก็เก็บได้เลยเอาไปยังไงดีแกมมี่มีอะไรบ้างคะลองเลยนะคะใครอยากไม่คลั่งก็จ่ายกดได้เลยนะคะ้าร้อยแปดสิบเก้าบาทได้สองข้าวุกค่ะสองกระปุกนะคะ เ็นราคาขึ้นอยู่186บาท189กดได้เลยนะคะสองกระปุกค่ะสองกระปุกกดได้เลยนะคะเทขาดาว10ล้านค่ะมา

นาต่บ้านกับสองนาทีดูสิจะหมดไหมสองนาทีได้แค่พันนะค่ะไม่ได้แล้วค่ะเพราะว่าร้องอีกต้องบอกก่อนนะคะว่าสินค้าของพี่พี่มาไลฟ์กับน้องพี่ไม่โดนยกเลิกเลยนะคะแล้วลูกค้าของน้องน่ารักมากเลยคือทุกครั้งที่เวลาพี่ไลฟ์ลูกค้าก็จะแบบมาจากน้องเจนนี่นะสินค้าพี่ใช้ดีจริงอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเอรารู้สึกว่านแบบ ตื่นตันมากเลยก็คืออันดับแรกในกะารที่ลูกค้าไม่ยกเลิกนะเจนนี่บอกเลยว่าถ้าแบรนด์ไหนไรปุ๊บพรุ่งนี้เช้าส่งปั๊บคือไม่โดนยกเลิกแน่นอนแล้วก็อันที่2คือถ้าสินค้ามาติดตลาดแล้วพี่เขามาจัดโปรราคาแบบนี้สินค้าต้องดีด้วยนะคนถึงจะไม่ยกเลิกแล้วก็ข้อที่2คือราคาที่พี่ให้ไวอะมันหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะยินดีกับแบรนด์นี้ยมาห้าพันบาทเติมรืยยังเอ่ยเติมรืยยังจ๋าเติมราคาเติมราคา ผิวนุ่มมากอันนี้ผิวนุ่มมากม,มากสองกระปุกนี้โ<ล>สองกระปุก<ล>สองกระปุกนะคะเท่ากับสครับครึ่งโลเลยนะคะ<ล>เพราะว่า1กระปุกเนี่ยสองร้อยห้าสิบกรัมค่ะจสิบล้านกับพี่โอแล้วว่าเจเจเจเร้าเลเจ เป็นเพราะหลายอย่างหนึ่งเราเป็นเพราะเสียงเพลงพี่หนุ่มสองเพราะความสวยพี่เจโอสามเพราะสินค้าใช้ดีและสี่มีพวกอะไรม, <c oughs> <c oughs> มีผลพวงอะไรเกี่ยวข้องไหมคะเออเลิศอุ้ยพี่โอค่ะเหลือสองพันชุดสุดท้ายฮะสองพันชุดสุดท้ายใครทันคือออกมานี่เลยเร็วมากเติมไหมเติมหมดนะคะคือเติมไม่ได้แล้วไม่มีของี่อเติม<า>ไม่ได้แล้วโอ้ รองเพลงฉลองม่ไหมคะพี่หนุ่มหนในก็เวลามันแบบเออเอาวันเกิดใครสักคนในนี้เอาเพลงน้องเนี่ยเพลงอะไรเพลงนี้เหมาะกับเราสองคนอ่ะลองดูสิอยากกับเป็นผู ตาพี่เขาจิพี่ไหวแล้ว ควันนี้ขายได้สองล้านหกแสนค่ะสรุปเดือนหน้าไม่มีคิวหนุ่มกัลาตามคอนเสิร์ตนะอยู่บ้านจะนีรีบกดเลยนะคะได้สองกระปุกนะคะสำหรับลูกค้าที่ถามมาตลอดเลยทุกครั้งท no ี right. okay. ่โอกขึ้นแล้วยากได้สองกระปุกแล้วโอไม่ได้จัดเลยนะคะ ผมจะแจ้งกับทุกคนตลอดเลยว่ามีแค่ที่นี่เท่านั้นนะคะสองกระปุกนะคะพี่โอแบบบอกพี่หนุ่มในสีแบบว่าวันนึงอยากฟิชเชอรี่รักร้องหญิงตาดำๆหน้ายังดูคนไหนก็คิดถึงรี่แบบว่าง่ายเลยครับบบวทางนี้เนี่ยยังไงอะทั้งทางโปรโมทหนูก็เยอะอยู่หนูจะเล่นติ๊กตอกพี่หนุ่มทุกวันพี่หนุ่มบอกว่า ขายงานเกงร้อยแปดสิบเก้าราคายังอยู่เหรอคะเอ้ยนี่ราคาหมดแล้วราคาอยู่ร้อยแปดสิบเก้าเลยอ๋อเขาบอกว่าเขาขอคูปองเพิ่มได้ไหมอะแต่ตอนนี้เหลือเท่าไหร่จ๊ะตอนนี้ก็มันเหลือห้าร้อยเซ็ตสุดท้าย <500 S 1> ห้าร้อยเซ็ตสุดท้ายค่ะจริงห้าร้อยเซ็ตสุดท้ายแล้วจริงๆค่ะราคานี้คือที่สุดแล้วจริงๆปกติโอ๋ขายสองกระปุกอะค่ะจา0ร้อยเก้าสิบ <3 90 S 2> คือถ้าลดแบบแบบเหม,ามาือนบรรทินที่มาคมาแรกที่เราโทรคุยกันสองร้อยห้าสิบนะจ๊ะสองกระปุกอะ ือว่าในระหว่างรอคนกดวิ่งลมทิง้ายอ่ะลมชิง้ายค่ะอันนี้ลมพัดแรงเกินเจ้าดูดเร้ายสามร้อย0ชื่อศรัทธา 219ได้2กระปุกตัวกระปุกละเออร้อยเก้าบาทใช่ร้อยเก้าบาทคุ้มค่ะคุ้มวันนี้พี่โอ๊ตทำถึงทำถึงมากจริงอ่ะเราให้เป็นพี่คาสองคนบูมหลบสิตัเขาบอกคุณบูมน่ารักพี่มันชอบอัดิฟกดเลยนะคะเหลือสามร้อยบ้านสุดท้ายนะคะสองกระปุกนะคะเอาใครได้ร้อยแปดสิบเก้าอยู่กดได้เลยนะคะตัวนี้ได้สองกระปุกนะคะหนึ่งกระปุกเทียบเท่ากับสับปะส้มร้อยห้าสิบกรัมนะคะ ตัวน,นี้สามารถใช้ได้ทุกวันเลยนะคะใครที่ผิวไหม้คํำนะคะดําจากแดดผิวสองสีผิวทางว้าลายนะคะอยากสีผิวสม่ําเสมอแบบนี้นะคะสม่าเสมอทั้งตัวแบบนี้เลยนะคะลูกค้าขัดตัวน,นี้ได้เลยใช้แทนสบู่ได้เลยไม่ต้องกลัวว่าผิวจะแบบบางอะไรเงี้ยไม่บางแน่นอนค่ะเพราะว่าตัวนี้เป็นเนื้อสม,มนุนไปสี่นาทีสุดท้ายค่ะ200ชุดแล้วค่ะพี่เอาเหลือ2 0 0ชุดพี่200บาทใช่ไหมค่ะตอนนี้14,800้บาทค่ะโอ้ จริงจริงเตรียมมาไม่คิดว่าจะหมดด้วยซ้ำได้ร้อยแปดสิบเก้าโอเคใช้ร้อยแปดสิบเก้าอยู่กดได้เลยนะคะได้สองกระปุกนะคะเอาไ้ขึ้นโซอาไปเลยค่ะอบอกเลยมาแล้วทั้งทีพี่หนุ่มแบบเสียขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอยากอยากฟังเสี่ยมพี่หนุ่มครับก็สองกระปุกครับสองร้อยสิบเก้าบาทครับถูกวางโปรแกรมมาเท่านี้ครับผมก <laughs> ไม่ได้มีวิวอะไรบอกเลยคะใช้แล้วเป็นยังไงใช้ดีครับผมมาใช้ตลอดนะครับ แต่จริงๆแล้วถ้าใครผมเป็นคนผิวแบบเขาเรียกผิวคาร์บอนตามตามข้อพักอะครับผมก็ใช้ตัวนี้แล้วก็ดีขึ้นส่วนผมมาเป็นคนเวทซึ่งมือผมอะจะจะค่อนข้างด้านตอนเนี้ยผมใช้สครับถูมืออยู่แล้วมันดีขึ้นอืมนะคะไม่น่าจะนี่จับมือน่อันนี้อันนี้นุ่มขึ้นแล้วนะตอนแร้อันนี้นุ่มขึ้นแล้วนะคะตอนแรกอ่ะรีบกดนะคะนนเร็วหมดค่ะ 15,000ชุดค่ะชาล่าค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนเลยนะคะอันนี้เรื่องไม่ไน่าฟังเจ็ดแ0นห้ะของค่ะของค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณคุะคน <c oughs> ขอบคุณค่ะเ <c oughs> <c oughs> ลิศ <c oughs>